พาทุกคนมาดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ๆจะสองทุ่มแล้ว อากาศยังอุ่นดีสบายอยู่นะคะ นี่ค่ะ แคมป์ที่ไม่มีเด็กก็จะไม่มีเสียงดังนะคะ ก็จะไม่ค่อยเจี๊ยวจ้าวค่ะ นี่ค่ะ กวาดเร็วๆนิดนึง ตัวนู้นก็จะเป็นตัวอัลปาคาพาทุกคนมาดูห้องน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ สองห้องนี้ก็จะเป็นห้องส้วมนะคะ อันนั้นที่เป่ามือหลังจากล้างมือ อันนี้เป็นเครื่องทำความอุ่น อันนี้ก็อ่างล้างมือกระจกบานใหญ่ นี่ค่ะ ห้องอาบน้ำค่ะทุกคน ห้องอาบน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้โต๊ะนั่งให้เราวางของหรือใส่เสื้อผ้าได้ อันนี้เป็นเครื่องหยอดเหรียญนะคะ วันนี้จะทำให้เพื่อนๆดู <laughs> นี่ค่ะทุกคน เราจะหยอดเหรียญนะคะ หนึ่งปอนด์อาบได้เจ็ดนาทีค่ะ นี่หยอดลงไปปึ๊บ น้ำมาค่ะทุกคน <laughs> พอหยอดเหรียญลงไปปุ๊บน้ำมานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไปตรวจดูว่าน้ำร้อนเกินไปหรือเปล่า เย็นเกินไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพอเราอาบครบเจ็ดนาทีแล้วเนี่ย น้ำมันก็จะตัดของมันเองนะคะ เดี๋ยวขอตัวอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำหมดก่อน ทุกคนคะ ปัญหาเกิด <laughs> ดิฉันอาบน้ำยังไม่เสร็จแต่ว่าน้ำหมดก่อนนะคะ <laughs> แล้วดูค่ะ อันนี้ลุงบอกว่าที่รักเธอถือเหรียญไปสองเหรียญนะ ถ้าเกิดเธอถ้าเกิดน้ำหมดก่อนเนี่ย เธอจะได้หยอดเหรียญได้ เพราะว่าลุงอ่ะอาบน้ำเมื่อวานเนี่ย ลุงน้ำหมดก่อนเหมือนกันนะคะ <laughs> อาบไม่เสร็จน้ำหมดขนาดลุงเป็นคนอาบน้ำเร็วนะ เดี๋ยวดิฉันจะหยอดเหรียญที่สองเข้าไป โอ้ยทุกคนค่ะ อาบน้ำที่แคมป์นี้ เหมือน เหมือนวิ่งเอาชัยชนะเลยอะค่ะทุกคน <laughs> ดิฉันจะต้องรีบอาบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำล็อตสองหมดอีก ไปแล้วค่ะทุกคน เหรียญที่สอง ดิฉันอาบเสร็จเรียบร้อยค่ะ ปล่อยน้ำทิ้งไปเลย <laughs> จริงๆว่าจะเอาจนวินาทีสุดท้ายให้คุ้มกับเงินสองปอนด์นะคะ แปลกมากตรงนี้ ห้องอาบน้ำที่นี่เขาระบบดูดอากาศเขาไม่ค่อยทำงานสักเท่าไหร่นะทุกคน ไอน้ำเต็มไปหมดเลย นี่ เหลืออีก ไปแล้วค่ะ จะหมดเวลาแล้ว สอง หนึ่ง ตัด ตัดเรียบร้อยค่ะทุกคน นี่ เป็นแคมป์แรกตั้งแต่ที่เราออกแคมป์คาราวานมา เป็นแคมป์แรกที่เวลาอาบน้ำจะต้องหยอดเหรียญนะคะ <laughs> ก็แปลกดี แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ หนึ่งปอนด์สองปอนด์ไม่ว่ากัน เป็นการอาบน้ำที่ลุ้นระทึก <laughs> ทุกนาที กลับออกไปข้างนอกกันค่ะ อู้ กลับออกมาอีกทีมืดแล้วค่ะทุกคน ค่ะ ชีวิตก็จะสงบสุขนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเงียบ เต็นท์นั้นประดับไฟด้วยนะคะ <laughs> ลูกชาย Royal Enfield นะคะ จอดไว้ตรงนี้เลยหน้ารถเรา ดีใจเหลือเกิน แม่ไปอาบน้ำมาเหรอคะลูก โอ้ยดีใจจัง อืม ตัวแสบน้อยๆ วันนี้มาอาบน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน ลุ้นมากวันนี้เพราะว่าหยอดเหรียญแรกไป น้ำไม่อุ่นไม่ร้อนเลยนะคะ ปรับ ปรับโวลุ่มน้ำเท่าไหร่ก็ก็ไม่ยอมอุ่น ผ่านไปจนสามนาทีกว่าทุกคน <laughs> เกือบจะหมดสามนาทีแรกนะคะ น้ำก็มีอุ่นอุ่นขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่าไม่ถึงกับอุ่นแบบสบายสบายทุกคนมีความกึ่งเย็นกึ่งอุ่น แต่ก็ต้องทนอาบนะคะ เพราะว่าถ้ายืนรอไปนานกว่านั้น น้ำก็จะหมด แล้วก็เหรียญที่เตรียมมาอีกเหรียญหนึ่งอ่ะอาจจะอาบไม่พอก็เป็นได้นะคะ เราผู้หญิงอาบน้ำนานนะคะ อาบไปก็ดูเวลาไปมันจะหมดหรือยัง มันจะหมดหรือยัง ฉันจะต้องสระผมกี่ครั้ง <laughs> เป็นแคมป์แรกนะคะ ตั้งแต่เราอยู่คาราวานหรือว่าอยู่รถบ้านเร่ไปตามคาราวานมาเนี่ย เป็นแคมป์แรกเลยที่ เรามาอาบน้ำแล้วเราจะต้องหยอดเหรียญทุกคน แต่ก็ก็โอเคถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ เราทำพื้นเปียกมากเลย อันนี้ ทุกคนจะต้องทำนะคะ เวลาที่คุณใช้ห้องน้ำ ห้องอาบสาธารณะเนี่ย คุณจะต้อง ปาดน้ำลงไป ให้แห้ง เนี่ยค่ะ ต้องทำแห้ง ปกติถ้าเราไม่ทำมันก็แห้งอยู่แล้วล่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นกฎกติกานะคะ อยากจะให้ทุกคน ได้เห็นนะบ้านเมืองเขา เข้าเมืองหลิวแล้วก็หลิวตาตามนะคะ ทำไมประเทศเขาถึงได้ขึ้นชื่อว่าประเทศที่เจริญแล้ว เขาเจริญแล้วค่ะ เพราะว่า เอ่อมันอยู่ที่จิตใจเขาด้วย แล้วก็การเคารพกฎระเบียบต่างๆที่ ที่ได้กำหนดมาด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ พาชมบรรยากาศยามเย็นค่ะ วันนี้ลมแรงมากทุกคน น้องอัลปาคาไปอยู่โซนไหนกันหมดนี่ นู่นอยู่ไกลๆลิบๆนะคะ แคมป์เล็กๆ ดิฉันชอบนะคะ แคมป์เล็กๆ เสียแค่อย่างเดียวค่ะทุกคน ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต <laughs> ทุกคนจะเห็น แบบนี้เรียกคาราวานนะคะ คันแบบนี้ที่ใช้ รถลากแบบนี้เรียกว่าคาราวาน นะคะ แต่ถ้าเป็นรถขับ จะเรียกว่ามอเตอร์โฮมนะคะ อากาศ ยี่สิบเจ็ด องศา ตอนนี้น่าจะลงเหลือสัก ยี่สิบสี่ องศาแล้วค่ะ ตอนกลางวัน ยี่สิบเจ็ด องศา ลมแรงค่ะวันนี้ ถ้าเป็นวันที่อากาศหนาวสัก สิบห้าสิบหก องศาแล้วลมแบบนี้คือดิฉันออกจากตัวรถไม่ได้เลยนะคะ จะหนาวมาก ดิฉันขี้หนาว แต่ชีวิตจะต้องได้มาอยู่ แดนไกล อาบน้ำเสร็จแล้ว กลับไปที่รถเราค่ะ เพนนีก็จะรอแม่ คิดถึงแม่เหรอคะลูก โอ้ดี โอเคค่ะลูก โอเค โอเค แม่ ใครบางตัว ใครบางตัวจะเข้าป่าเข้าดงอย่างเดียว ตาอี <laughs> โอ้ หนูเพิ่งเห็นแม่เหรอคะลูก <laughs> โอเคค่ะ โอเคค่ะลูก โอเคค่ะ โอ้ โอ้ อืม โอ้ โอ้เดีย น้องหมาของเราเป็นน้องหมาพันธุ์วิเพตนะคะ นี่ค่ะ อาบิเกล หนูชื่ออาบิเกลค่ะ หนูมีช่องของตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ อาบิเกลเป็นหมาพูดนะคะ เป็นหมาพูด เป็นหมาบ่น complain ทุกเรื่อง
Oh, and again.
ห้าเดือนนะคะ แล้วก็
Yeah.
ซนค่ะ
Super tangle, eh?
ยังไม่ค่อยรู้ภาษีภาษาอะไร อ้าว ไปไหนลูก ไปไหน จะไปไหนกัน อ๋อ จะไปหาเขา จะไป say hi เขา ไปไม่ได้ค่ะ Come here Come here โอเค Say goodbye Say goodbye to ท่านผู้ชม บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชม